ทั้งนี้หลังนายเก่งตกเป็นผู้ต้องหา ได้เขียนจดหมายส่งมาถึงครอบครัวหมอปอ ดูเหมือนสังคมจะตัดสินเก่งไปแล้ว ผมต้องขอโทษพ่อแม่พี่แปรด้วย ที่ได้ทำแบบนี้ ลึกๆแล้วผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ ไม่มีใครอยากเป็นคนเลว ไม่มีใครอยากติดคุกครับ ผมกับปอมีปัญหากันหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิง แต่มันมีเรื่องเงิน เรื่องการไม่เข้าใจ เพราะพ่อกับแม่ก็คงรู้ดีว่า นิสัยส่วนตัวของน้องปอเป็นแบบไหน เวลามีอะไร ปอไม่เคยบอกคนในบ้านเลย ปอมีอคติกับคนที่บ้านผม และยิ่งอยู่ด้วยกันก็เข้ากันไม่ได้ ผมโดนทุบตีตลอด แต่เรื่องดีๆปอก็มีเยอะ ปอไม่เคยนอกใจผมเลย ไม่เคยคบใคร แต่เรื่องความใจร้อนปอร้อนมาก พ่อกับแม่ถามเพื่อนๆปอได้เลย ถามพี่เดือนน้องกิฟได้ว่าทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน แล้วเวลาทะเลาะกันมีแต่ปอเสียงดังอยู่ตลอด ปัญหามันเลยเยอะจนอึดอัดไปหมด ผมรักพ่อกับแม่นะครับ และต้องขอโทษพ่อกับแม่ด้วย ผมสำนึกผิดแล้ว ผมต้องขอโทษจากใจจริงว่าผมผิดไปแล้ว พ่อกับแม่ไม่ต้องยกโทษให้ผมก็ได้ครับ ลงชื่อ เก่ง